พบกับเราดกรกิติศักดิ์ทนายธนิพนธ์เนติบัณฑิตไทยทนายความวิธีพุทธและทีมทนายความสวัสดีครับผมทนายภาคพิชานกแลทีมดกรกิติศักดิ์เนติบัณฑิตไทยทนายวิธีพุทธและทีมทนายวันนี้นะครับผมจะมาให้ความรู้ในเรื่องของสิทธิ์ของผู้ถูกจับหรือผู้ต้องหาครับ สิทธิ์ของผู้ถูกจับหรือผู้ต้องหานะครับจะมีดังนี้ครับ 1. พบและปรึกษาผู้ซึ่งจะเป็นทนายความเป็นการเฉพาะตัว 2. ให้ทนายความหรือผู้ซึ่งตนไว้วางใจเข้าฟังการสอบปากคำตนได้ในชั้นสอบสวน 3. ได้รับการเยี่ยมหรือติดต่อกับญาติได้ตามสมควร 4. ได้รับการรักษาพยาบาลโดยเร็วเมื่อเกิดการเจ็บป่วยซึ่งนะครับ พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจซึ่งรับมอบตัวผู้ถูกจับหรือผู้ต้องหามีหน้าที่แจ้งให้ผู้ถูกจับหรือผู้ต้องหานั้นทราบในโอกาสแรกถึงสิทธิ์ดังกล่าวข้างต้นนะครับหากท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมและยากจนท่านไม่ต้องเสียกําลังใจนะครับทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือให้ท่านฟรีครับท่านสบายใจได้ครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่บอกต่อและขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมทนายภาควิชานกแลทีมดรเกติศกิติบัณฑิตไทยทนายวิธีพุทธและทีมทนายสวัสดีครับ